พบกับดุ๊กเช่นเคยครับกับช่อง No Name นะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิก No Name ทุกท่าน ใครอยากได้รถ BMW สภาพใหม่สุดๆ ใหม่น้อยสุดๆนะครับ วันนี้มีมานำเสนอคันหนึ่งนะครับ หายากมากๆสำหรับสภาพนี้นะ ดุ๊กบอกได้เลยนะครับ ดุ๊กมาพร้อมกับ เอ็กซ์ สี่ สองศูนย์ ดี M Sport รถปี สองพันสิบเก้า นะ เลขไมล์แค่ สองหมื่น รถมือเดียวประวัติศูนย์ BSI ก็ยังเหลือ เหลือไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ยังได้อีก สอง ปีเต็ม ไมล์น้อยมากๆ ราคาแค่ สองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท เดี๋ยวไปชมสภาพกันดีกว่าครับว่าใหม่ขนาดไหน ออปชั่นเป็นยังไงบ้างครับ โอเค ฝากระโปรงเป็นแบบ ดึงสองครั้งแล้วก็เดินมาไม่ต้องหาเขี้ยวนะครับ เรางัดขึ้นได้เลยนะฮะ รถมือเดียวไมล์น้อยๆ ขนาดนี้ก็แน่นอน ประวัติสวยๆ ใสๆ อยู่แล้ว เช็คกระสุนได้นะครับ มันมี record อยู่แล้วเนาะ สำหรับใครที่ซื้อ บี เอ็ม ใหม่ๆ BSI ยังไม่หมดเนี่ยนะฮะ ก็ เช็คประวัติง่ายตรวจสอบง่ายนะครับ อย่างที่ดุ๊กบอกไว้ต้นคลิปอ่ะ มันคือรถใหม่มีไมล์มาพร้อมกับเครื่องดีเซล สองพัน Twin Power Turbo Turbo หนึ่งลูกนะครับ แรงม้าสูงสุดก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ จับคู่กับเกียร์ไฟฟ้า แปด สปีด จุดเด่นแน่นอนเลย ทำไมรถ BMW ใช้เครื่องบล็อกนี้ในหลาย ๆ รุ่น มันได้ทั้งอัตราเร่งและความประหยัดน้ำมัน ขออนุญาตใช้คำว่าประหยัดโคตรๆ ถ้าใครเติมน้ำมันเต็มถังนะ แล้วขับไปเชียงใหม่เนี่ย น้ำมันหมดก่อนเอามาคืนทุกนะ นะครับ คันนี้ประหยัดจริง ๆ น้ำมันหนึ่งถังวิ่งได้ประมาณพันโล นี่ขนาดเหยียบใช้งานทั่วไปนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะฮะ มันประหยัดจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันครับผม ก็จะเห็นว่าสภาพสีคันนี้เนี่ย ก็เหมือนรถใหม่เลยนะฮะ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ้าของเดิมนะครับ เอารถไปเคลือบแก้วนะฮะ เคลือบแก้วของ ซี ที เอส แล้วก็ แรปใส แบบเป็น protection film แบบฟื้นฟูตัวเองได้รอบคัน เฉพาะค่า แรปเนี่ยก็เกือบแสนละ ประหยัดไปเกือบแสนเลยนะ ไม่ต้องไปทำเอง ใครเอาไปนี่คือคุ้มสุดๆนะครับ โอเค เรามาเริ่มที่ไฟหน้าเนาะ ไฟหน้าเป็นแบบ Adaptive แอล อี ดี ของ BMW นะครับ ก็นอกเหนือจากเปิดปิดออโต้เนาะ ก็ปรับสูงต่ำ แล้วก็ ปรับเลี้ยวตามพวงมาลัยรวมไปถึงปรับหลบคันข้างหน้ากับรถที่สวนให้ด้วยนะฮะ เป็นไฟอัจฉริยะของเขานะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอก แอล อี ดี เนาะ ชุดแต่ง M Sport นะครับ จากโรงงานรอบคัน มีเซ็นเซอร์รอบคัน หน้าหลังแล้วก็กล้องมองหลังนะครับ กระจังหน้ารมดำนะฮะก็ เป็นสีดำขอบโครเมียม ตามสไตล์สปอร์ตของ BMW เนาะนะฮะ อ่ะสีเนี่ย แน่นอนแหละมันไม่มีรอยอยู่แล้ว เพราะว่ารถมันใส่ฟิล์มกันกระแทกไว้นะครับ เพราะฉะนั้นมัน protection ในรอบคันนะฮะ ล้อ นะครับห้าก้านคู่ นะฮะลาย M นะครับมันเดิมจากโรงงานนะฮะเป็นขอบ สิบเก้า มาพร้อมกับยาง สองสี่ห้า นะครับ เท่ากันทั้ง สี่ เส้น สภาพยางดีครับ ใช้ได้อีกนานนะฮะ ด้านข้างก็จะเป็น badge M นะครับ พร้อมทั้ง ช่องข้างๆเนี้ยเขาเรียกช่อง Air Breather นะฮะ ก็คอยรับอากาศนะจากช่องนี้นะครับ ตีอ้อมล้อแล้วก็ให้มาออกที่ช่องนี้นะฮะ ลมมันจะไม่ได้ไม่เข้าไปปั่นที่ล้อ มันได้ aerodynamic เพิ่มขึ้นแล้วมันก็ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ โอเค ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้าง ซันรูฟแบบ panoramic นี่ นะฮะ ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ ติดฟิล์มไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ มี rack หลังคานะครับ สีดำเข้ากับตัวรถด้วยความเป็นสปอร์ตนะครับเผื่อใครอยากจะใส่ rack ทูเล่นะครับ ใส่จักรยานหรือใส่กล่องใส่ของเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทำได้ รถเป็น Comfort Access ก็คือเป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับ ที่มือจับทั้ง สี่ บาน สามารถล็อกรถและปลดล็อกได้ทั้งหมดล้อหลังสภาพสวยๆ คือไม่มีตำหนิครับรถคันนี้นะครับ ไฟท้ายด้านหลังนะครับ ตามสไตล์ เอ็กซ์ สี่ เนาะ โฉมนี้รหัส G แล้วนะ จี ศูนย์ สอง ท้ายสวยๆ แบบสปอร์ต BMW เรียกรถแบบนี้ว่า เอส เอ ซี นะครับ Sport Activity Coupe นะฮะ ถ้าเป็น แบบ เอ็กซ์ สาม เขาเรียก เอส เอ วี คือ Sport Activity Vehicle นะฮะ ก็ ถ้าเป็นภาษาไทยบ้านเราส่ง เอส ยู วี สไตล์สปอร์ตแล้วกันนะครับ เรียกง่าย อ่ะ ท่อไอเสียออกสองนะครับผม กันชนท้ายแบบ M ตรงนี้ก็จะเป็น Badge เอ็กซ์ สี่ นะครับ แล้วก็ X-Drive สองศูนย์ ดี X-Drive ก็อย่างที่ลูกพูดไปในคลิปตระกูล X-Drive ทั้งหลายนะฮะ ก็เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะของ บี เอ็ม เนาะที่ ถ่ายกำลังจากล้อคู่หน้าสลับไปล้อคู่หลังไปมาเนี่ย นะฮะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความประหยัดน้ำมันนะครับผม โอเค ที่เปิดฝาท้ายก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่คันนี้ก็มีเตะเปิดเตะปิดนะ ก็เตะเปิดเลยละกันนะครับแขวนเท้าไปข้างใต้ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ช่องเก็บของด้านหลังสภาพเนียนๆนะฮะอ่ะ กล่องใส่ซองกุญแจนะครับ ก็ยังเก็บไว้อยู่นะฮะ แล้วก็นี่ช่องเก็บของ Extra อันนี้คือกล่องใส่กล้องบันทึกภาพ บี เอ็ม นะครับเราเจ้าของใช้ part บี เอ็ม หมดเลยนะฮะ ไม่ไปติดกล้องข้างนอกนะครับ ก็สบายใจออกจากศูนย์เนาะให้ศูนย์ติดให้เลยนะฮะเบาะหลังพับได้สามตอน นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมภายในรถกันดีกว่าว่าใหม่เอี่ยมขนาดไหนครับผม เลยครับเราก็ต้องมาลองระบบ Comfort Access เนาะนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับล็อกรถนะฮะก็ติดตรงนี้ นี่กระจกข้างก็พับให้ นะครับส่วนปลดล็อกนะฮะ เราสอดมือเข้าไป ครับ อ่าโอเค เปิดประตูมาก็จะ พบกับ การตกแต่งด้วยแถบอลูมิเนียมนะครับผม ทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด นะฮะ เป็นเป็นทรงขนมเปียกปูนเนาะอ่ะ ภาษา บี เอ็ม เขาเรียก Tetragonal นะครับแล้วก็มีโลโก้ตัว X ตรงนี้นะฮะเครื่องเสียงเป็น Harman Kardon นะครับ Logic เซเว่น ก็ให้เสียงแบบสเตอริโอนะฮะ ดูหนังฟังเพลงนะครับให้ความบันเทิงได้ ค่อนข้างสมบูรณ์ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ เปิดปิดฝาท้ายนะครับปรับกระจกต่างๆนะครับผม ทุกอย่างสภาพไร้รอยนะฮะ ครับนี่ scuff plate นี่ยังไม่ลอกพลาสติกออกเลย เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ พร้อมปรับปีก ด้านข้างได้นะฮะ อ่า memory เฉพาะฝั่งคนขับนะครับได้สองตำแหน่ง โอเคสภาพภายในสวยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าครับผม กุญแจของคันนี้ก็ด้วยความที่เป็นรุ่น CBU มันก็จะได้ Display Key แบบนี้นะฮะ เป็นกุญแจใหญ่ นะครับเหมือนมือถืออันเล็กๆ นะครับ ก็เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องก่อนเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทเลย ครับเลขไมล์สองหมื่นหนึ่ง นะครับ ไมล์น้อยสุดๆนะครับถึงได้บอกว่าสภาพมันใหม่จริงๆนะ คราวนี้มาดูกุญแจกันนะครับนี่ Display Key ก็นี่ Slide to Unlock นะครับเขาก็จะสามารถดูสถานะรถได้นะครับผม ว่า ล็อกล็อกอยู่หรือเปล่านะครับผมสถานะรถเป็นยังไงบ้างนะครับไฟไฟหน้าเปิดทิ้งไว้ไหมนี่มันเลื่อนดูได้เนาะ ระยะทางที่สามารถวิ่งได้นะครับสำหรับน้ำมันที่ยังเหลืออยู่นะฮะแล้วก็ระบุเวลาสำหรับการเปิดระบบระบายอากาศภายในรถนะครับนะ สวยดีครับและที่เหลือก็ตรงนี้ก็เป็นล็อกรถ นะฮะ ปลดล็อก เปิดฝาท้ายนะครับแล้วก็เปิดไฟนะฮะ โอเค ก็ใส่ซองไว้ก่อนนะครับ นี่เขาก็มาอยู่ในซองแบบนี้เลย อันใหญ่ๆนิดนึงนะครับ อ่ะเข้ามาก็จะเจอกับพวงมาลัยทรง M Sport นะฮะนี่สามก้านแบบนี้เนาะด้านซ้ายก็จะเป็น Cruise Control นะครับ ด้านขวาก็เป็นโหมดเกี่ยวกับความบันเทิงต่างๆนะมาพร้อม Paddle Shift ซ้ายขวานะครับ ปัดน้ำฝนออโต้อยู่ตรงนี้นะฮะนี่ โอเค แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม สวิตช์ไฟต่างๆนะครับ ไฟตรงนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกหน้า fog lamp ด้านหลัง ปรับความสว่างหน้าปัด แล้วก็ parking light นะครับ ไว้สำหรับใช้จอดรถนะฮะ อันนี้ตั้งไว้ที่ออโต้อยู่นะครับ โอเค การด้านซ้ายก็จะเป็น ไฟเลี้ยวนะครับ กับนี่ตัวนี้ไฟสูงออโต้นี่ตัว A ตรงนี้นะฮะนี่ก็อย่างที่ลูกบอกไปมันสามารถเปิดปิดออโต้สูงต่ำออโต้แล้วก็ปรับหลบคือมันปรับองศาหลบคันข้างหน้านะครับคันที่เราไปขับตามเขาแล้วก็คันที่สวนมาโดยอัตโนมัตินี่รวมไปถึงเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะฮะ มีประโยชน์เยอะตอนขับไปต่างจังหวัดแล้วเจอเส้นทางมืดๆนะครับมันส่องสว่างได้สุดๆเลยนะครับอำนวยความสะดวกให้เราเนาะ กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ หน้าจอ iDrive เป็นจอใหญ่ทัชสกรีนนะครับผมอ่ะ ทัชสกรีนนะฮะ จะเล่นที่ เลื่อนที่ปุ่ม iDrive ก็ได้หรือ Touch ก็ได้นะครับดูสถานะรถทุกๆอย่าง everything jingle bell อยู่ในนี้ทั้งหมดเหมือนคอมพิวเตอร์ติดล้อเลยรถใหม่ๆเนาะยุโรปตอนนี้แอร์ดิจิตอล สามโซนคือแยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวาหลังนะครับ อ่า แล้วก็ ตรงนี้เป็น wireless charging นะครับไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือหรือชาร์จเจ้ากุญแจใหญ่เนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นช่องใส่แก้วน้ำเนาะ นะครับ ตรงนี้ปิดได้นะฮะ ปุ่ม iDrive นะครับ ก็เป็นปุ่มที่เล่นคล้ายๆมือถือครับนึกไม่ออกกด back ไว้ก่อนนะฮะ หรือทัชที่หน้าจอเนี่ยก็สบายนะครับ เกียร์ ออโต้แบบแปด speed ไฟฟ้านะครับข้างๆก็จะเป็นโหมดการขับขี่เนาะ มันจะ default ทุกครั้งที่ Comfort ก็คือโหมดนี้ นะครับ ถ้าอยากขับสนุกก็ไปสปอร์ต แล้วเราจะเห็นคำว่า individual นะฮะเราสามารถเซตได้ด้วยว่า เจ้า individual เนี่ยเนี่ยมัน configure นี่ นี่พวงมาลัยแบบไหน engine แบบไหนเกียร์แบบไหนนะครับผมเลือกได้ นะก็เป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่งนะครับ หรือ Eco ก็เซตได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเค Eco ก็เน้นประหยัดเนาะ ถัดมา ตรงนี้ก็จะเป็น ควบคุมความเร็วนี่นิ้วนิ้วไม่ตรงควบคุมความเร็วลงเขาอัตโนมัตินะครับก็ลงทางลาดชันก็เราเลือกตรงนี้ได้นะฮะ เบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮนะครับ สวยด้วยสปอร์ตด้วย ขับสะดวกด้วยคันนี้นะ ถัดมาอ่ะช่องเก็บของนะครับ ใต้ที่วางแขน สภาพเบาะ สวยๆไม่มีรอยเจ้าของเดิมใช้งานคนเดียวนะครับไม่ค่อยมีใครไปไหนด้วย นะฮะโอเค ครับบุ๊กต่างๆนะฮะ อุปกรณ์ทุกอย่างครบกุญแจสองดอก ก็ได้เป็นเรือใบดอกหนึ่งแล้วก็ได้เป็นเจ้ากุญแจ display อีกดอกหนึ่ง ในส่วนของ feeling การขับขี่เกาะถนนมากช่วงล่าง firm มากเหมาะกับถนนประเทศไทยสุดๆแล้วโดยเฉพาะกรุงเทพที่ฝาท่อหลุมอะไรไม่รู้เต็มไปหมดช่วงล่าง firm ขับสนุก นั่งก็สบายและที่สำคัญโคตรประหยัดน้ำมันนะอ่ะให้ดู เนี่ย หนึ่งในสี่เนี่ย แบบสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้มันยังได้สองร้อยสามสิบห้า นะครับถ้าเติมเต็มถังเนี่ย เจ้า มิเตอร์ตัวนี้ก็จะบอกว่า พันกับอีกนิดหน่อย กิโลเมตรที่วิ่งได้นะครับ โอเค สวยๆแบบนี้ข้างหน้าโอเคครับสบาย เดี๋ยวลองไปนั่งข้างหลังกันดูครับว่าเป็นยังไงบ้างครับมานั่งข้างหลังกันแล้วนะครับอ่ะเข่าเนาะ ไปจนถึง พนักเบาะหน้าเนี่ยก็ประมาณสิบกว่าเซนนะครับพื้นที่วางเท้าเหลือเยอะพอสมควรสำหรับ คนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามไปโทษครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามยังดุกไงโมเมความสูงตัวเองนะฮะ ด้านหลังมีช่องแอร์ให้พร้อมทั้งปรับอุณหภูมิได้นะครับผมโอเค กระจายความเย็นทั่วถึงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ช่องใส่เอกสารตึงเปรี้ย ก็รถมันใหม่มากอะเนาะนะครับตำหนิก็เลยไม่มี ข้างหลังก็มีช่องใส่ของให้ที่ประตูนะครับตรงแผงประตูก็มีสแตมป์ปั๊มตัว X มานะฮะ เบาะใหม่ๆนะครับจุดยึดเบาะเด็กสองจุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ที่วางแขนพร้อมช่องใส่แก้วน้ำ นะครับผม มีเรื่องหนึ่งที่ดุกลืมเปิดให้ดูนั่นก็คือ นี่ Panoramic Sunroof อ่ะรอบวันนี้ขอเปิดจากข้างหลังแล้วกันนะครับนี่ ให้ดูมุมมองที่ต่างไปนะครับ โอเค อ่าม่านเป็น one touch นะครับผมก็ยาวมาถึงด้านหลังนะฮะอ่ะลองเปิดกระจกดู นะครับทุกอย่างทำงานสมบูรณ์นะครับเต็มร้อยนะฮะ อ่า ก็หน้าหนาวก็ไว้ใช้รับอากาศธรรมชาติได้นะครับหรือหลังฝนตกใหม่ๆเนาะไปเที่ยวเขาใหญ่ โอเคขอปิดก่อนนะครับ ครับ ขับดีนั่งสบายประหยัดน้ำมันสุดๆ BSI เหลือ ราคา สองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท คุ้มสุดๆแล้ว นะครับผม ราคานี้ ได้สภาพนี้ นะฮะ เดี๋ยวไปสรุปกันครับว่า เอ็กซ์ สี่ สองศูนย์ ดี M Sport คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับ
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดนะครับสภาพความสวยงามของเจ้า เอ็กซ์ สี่ สองศูนย์ ดี M Sport คันนี้นะครับ อ่ะโอเค ทวนกันก่อน รถปี สองพันสิบเก้า ไมล์แค่ สองหมื่น มือเดียว ประวัติศูนย์นะฮะ BSI ยังเหลือด้วยนะครับ ถึงปี ยี่สิบสี่ นะราคา สองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็ม มาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้างนะครับ ไซส์นี้ นั่ง สี่ คนเนี่ยโล่งๆ สบายๆ เพราะฉะนั้นครอบครัวขนาดเล็กขนาดกลางเนาะไม่เกิน สี่ คน นั่ง ห้า คนได้แน่นนิดนึงนะฮะ ก็พร้อมใช้งานนะครับสำหรับไซส์นั่งคนนั่งขนาดนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ดุ๊กบอกไปเนาะคันนี้ก็ติดฟิล์มกันรอยมาแล้วรอบคันนะครับ แบบฟื้นฟูตัวเองด้วยนะฮะก็ ประหยัดเงินไปเยอะ ยางก็ยังใช้ได้อีกนานนะครับ เพราะฉะนั้นบ้านไหนที่หารถ BMW ที่ยังฟรี service ยังติด BSI อยู่ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเนี่ยเพราะเจ้านี่เป็นเครื่องดีเซลนะครับ คันนี้เนี่ยตอบโจทย์ในทุกมิติเลยนะฮะขับง่ายขับสบายนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันฟรีค่าดูแล โอ้โห สารพัดข้อดี ใครสนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับ ลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับ โทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายอยู่ คันเดิมไม่ได้ใช้เอามา turn ก็ได้ นะครับผม หรือถ้าใครต้องการที่จะขายอย่างเดียวนะครับ เรามีบริการฝากขายลองโทรเข้ามาพูดคุยกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง No Name นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน No Name นะครับ ส่วนใครที่อยากดูรถ In Stock สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บ i no name dot com สำหรับวันนี้ดุ๊กขอตัวแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ